จ้าพี่น้อง สุผู้สุคน
สบายดีลุงป้านา
สบายดีจ้าป้าลุง
ลุงทองก็เสียงบ่อยากอันนั้นแหละ เอาทอง เอาอันนั้นแม่ เอาของกินให้อ้ายเจ้าแม่ แหบเลยเป็นไอ มีหมากเขือ หมากแตงหัน หมากเล่น หมากเขือ หมากเผ็ดดิบ อันนี้มีส้มผัก มีปิ้งไก่เอามาให้กินนะ ไปห้อยไว้ก่อนป้า เฮาก็สิพากันเข้าป่าเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เข้าป่า บ่ได้มาดนแหละเนาะ หลายอาทิตย์แล้วข่อยบ่ได้มานี่เนาะ บ่ได้มาดนก็ยังหกคือเก่าเนาะพรเอ้ย ฮะ
ไปหาทางไหนเฮ้ย
อันนี้ลงในห้วยนี่เด้ นี่ มี FC เพิ่นก็สิมาหาหน่อไม้นำมื้อนี้ ลุยแม่นบ่
ลุย
มื้อนี้ลุยเนาะ มื้อนี้เนาะ
ลุย ลุย
เออ ลุย ลุย เพิ่นว่าได้มื้อนี้ฮะ
สายลุยมื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นสิเข้าป่าหาหน่อไม้อยู่นำเฮาเนาะ ป้าพร ไป พาย่างเลยบัดนี้
ป้าบัดนี้นี่
บ่แล้ว ล็อกคอก่อนแล้ว บ่ได้มาหาน้องพรพี่น้อง เป็นจั่งใดแหน่พร สิเป็นหยังวะ เมื่อย เอาก้อย เออ แมงมุมหลายๆ น่ะ ยังบ่ เอา ไป ละน้อยก็ดุนำเนาะ ดุนำข่อย เพิ่นมาหาเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเล่นนำก็เลย ไปได้ว่าชวนเข้าป่า เพิ่นก็อยากเข้าป่านำ ดนแล้วบ่ได้เข้าป่าเพิ่นว่า เนาะ ป่าอยู่บ้านเฮาเนาะละน้อยเนาะ มาก่อน เออ สอดลัดใส่กันเลยพี่น้อง หน่อไม้ยังจะอันนี้ฮะ ลุยน้ำบ่เฮานี่ เอาหยังวานนี่เขามาหาบ่ มีบ่คนหาพรเมื่อวานนี่พร เขาหาวานนี่หนึ่งเนาะ ฮะ บ่มีบ่ มีอยู่ดอกจังน้อย มีอยู่ดอกเนาะพรเนาะ ฝนซุ่มอยู่ไดล่ะน้อย ฮะ พรบ่หาบ่พร มื้อใด มื้อวานนี้ เออ เห็นบ่ทอง แหนงมัน เห็นบ่เฮ้ยละน้อย เขามาเอาหมดเลยเนาะ คือสิบ่หมานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ มีแต่ฮอยคนเอาหมดเลย หมานบ่พร ให้มันได้แกงเอาตัวได้สิแกงใส่ เอาสิแกงใส่กบใส่เขียดพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮ้ยหน่อหนึ่งเฮ้ยละน้อย เอ็งเห็นแล้วนี่แล้ว เออ ใส่เด้ เออ นี่เด้ เราได้หน่อนะ มันแข็งพอ เออ อันนี้ ห่าน นั่น พอได้อยู่ เอา อย่ามันสองหน่อเลยได้นี่ เออ เอาโลด น้อยๆ อีแน่ก็เอามาผสมใส่กัน แหนงน้อยๆ อีแน่ก็ โอ้ อันนี้ หาพรได้เลย อ้าว ได้แล้วสองหน่อพี่น้องเอ้ย นี่เด้ หมอพรได้มันนี่ เด้ เออ เราเห็นไวเลย หน่อน้อยก็เอาโลดเด้อ แหนงมันก็เอาโลดพรเลย ลงห้วยไม่เคยหมอตัว หมอ อ่ะ ใส่ เออ มันจะกระตุกหน่อย เอาโลด เอาโลดทองไว้เนาะ อีแน่เอาพอได้แกงอ่อมจะครบ พอดีได้สดน้ำเนาะ ได้สดน้ำพี่น้องเอ้ย ไป อย่าเลิกเนาะ ไป โหนะ เราปีนขึ้นไปเทิงแล้ว อันนี้ โอ้ สะเดาดินเนี่ย ฮะ
จำตาตัว
เออ นี่หน่อขาว หน่อขาว กะโตจำตาเลย เด้ แหนงนี่ก็มีนี่เด้ นี่ นี่ ละน้อยพอได้อยู่เด้ เฮ้ย จะได้แกงอยู่นี่ นี่เด้ นี่ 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 เอาโลด แหนงมันเบิ่งเด้อ นี่เด้ ขาว
จำตา
จนจำตาเนาะ หน่อไหล คิดฮอดป่าฮอดดงนะ คันบ่ได้หาเด้ เอาโลด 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 ขุด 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 เอามา หักออกก่อนนะ จังบ่เกะกะคนนี่ พังคนอยู่เนาะ อันนี้พรเห็นอีกแล้ว เอาสองไอ้น้องลุย โอ้ ซับตื้นโพดเด้น่ะ บ่ หน่อบ่น่ะ อันนี้ต้องหาคักๆ ได้หน่อไหลเนาะ
บ่เห็นมันดอก
เออ ยากได้สิเห็นมา นี่เดี๋ยวก็ได้แกงเนาะละน้อย นั่น
มันเป็นอะไรปะป่งกำลัง
นี่ โอ้ย หน่อขาวๆ นี่พี่น้อง
โอ้ สองหน่อเรียงกันเลย
นั่น ขุดๆ เลย โอ้
มันกำลังป่ง
นั่งอยู่นี่เขาก็สิพอ ห่านเห็นอีกแล้ว เออ เบิ่งดีๆ เด้อสะเด้อ
ซับไปเด้อพรมันเข้าได้
โอ้ย ใครสิเข้าได้นี่ หมูซับสองหน่อ
หมดแล้วนะ
เพิ่นและเข้า
เอ้ย เอาบ่นี่
เอามาโลด เออ เอาโลด นี่ก็เอา เด้เฮ้ยละน้อยแหนงมันอยู่กับตัวตาตัวอยู่เทิงนั่น <laughs> นั่งเฝ้าหน่อไม้ว่าตัวน่ะ <laughs> นั่งเฝ้าหน่อไม้ได้ผู้นี้ได้ เออ นั่นแหละท้องกันเด้ ป้า พรโยนมาให้อีกเลย เบิ่งดีๆ เด้อในกอน่ะกะ มันบ่ได้เห็นแต่มันยากสิเห็นหน่อไหลได้ เอาอีกแม่ ตอนนี้ได้ เนี่ย หอยดูบ่ โอ้ย พอได้แกงอยู่ดอกในข้าวเดียวก็สิได้เมืออะไรในจะน้อยนะกะ อ่ะ เฮ้ย นี่ เมือแล้วก็แกะส้มเนาะ แกงเฮาว่าดิ เอากบคั่วใส่น้ำเด้อ มันจังแซ่บเด้อ ก็ โอ้ย ได้ ระมัดระวังได้ ลุ่มได้ท้องไว้ หาเบิ่งดีๆ ก็ได้กะ อ่ะ นี่โยนมาแล้วนี่ เอาไป ไปบัดนี้ ออกพุ่นบัดนี้ไป
แล้วก็ขึ้นไป
เออ เด้เฮ้ย หน่อนะขุดนี่ก็ละน้อย นี่เด้ นี่ นี่หน่อนี่ หน่อขาว อ้า กำลังขึ้นเนาะพรเนาะ พรเห็นเห็นเด้ เด้ กำลังขึ้น ท้อง มาขุดเอาในท้องหน่อนี่ท้อง เห็นบ่
แมงมัน
แหนงก็เอาโลดเด้อ เออ เออ เอาโลดน้อยๆ อย่างนี้กะ นี่แหละแซ่บเนาะ
แบบบ่ต้องผ่า บ่ต้อง
เออ บ่ต้องผ่า ใช่เลย อ้าว เขายังบ่เห็น เห็นบ่ เลิกๆ อีกแน่ขุด แป๊บเดียว เอาไหมละน้อย หาคักๆ เด้อ หาบ่คักบ่เห็นมันเนาะ ฮะ หน่อใหญ่บ่ เออ หั่นเด้ เดี๋ยวเฮาก็ออกลัดทางนี้แล้วก็เมือได้ละน้อยไกลๆ
เออ จังหน่อย
แม่นี่ข่อยอะเนาะ
เออ บ่แว่ก็ได้นะ ขี้คร้านก็บ่แว่เมือเลย ทำนี่ก็หลายแล้วแหละเนาะ แกงพอถ้วยหนึ่งมันจังแซ่บ บ่ต้องแกงหลาย
บ่แกง
ลงไปหาดูในกอนี่นะ
อ่ะ เด้ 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 หน่อหนึ่ง
เออ
แม่นบ่ หรือห้อยเขาหัก
เรียบร้อยแล้ว
ห้อยเขาหักเอาแล้ว
ห้อยเขาหักแล้ว อ๋อ พรได้หน่อบักใหญ่ขาวๆ นั่น มาหักเอาแน่ท้อง
ดูนี่
หักเอาแน่ อัน เอาขึ้นทางนี้บ่ได้บ่ นี่เด้ ขึ้นนี่เด้ นี่เด้ นี่ นี่ ขึ้นพี่เลยเนาะ <laughs> มันดึงเสือมาอยู่น้ำก็ได้ ไปบัดนี้ ไปตามฮอยเฒ่าพรเด้อพี่น้องบัดนี้ พุ่นแล่นเลยพุ่น พรพาหา
สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ
ป๋า หลายหน่อ หลายหน่อ มาเด้อ มาเด้อ พวกเจ้าเอ้ย หลายแท้หลายว่านี่ เอาบ่หวาดบ่ไหวเลยเด้อ แฮงคือเนาะ <laughs> เบิ่งหั่น ป๊าด จุ่มๆ กันอยู่ เงินละน้อยหาบ่เป็น ป๊าด นี่นี่นี่ ละน้อยเอ้ย กูสะออนเด้ หักมาเด้ เออ เด้ หน่อไล่หน่อแท้หน่อว่า อ้า เออ
มา
นี่
หลายอีหลีหน่อย
เออ ทุน ป๊าด หน่อเดียวได้เป็น 10 เด้อพี่น้อง
กอเดียว
เออ
หน่อเดียวได้เป็น 10
เออ กอเดียว ป๊าด ก่อนเด้เด้ หน่อนะกันละน้อย เออ เออ เด้เด้เด้ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ เออ เออ เลิกๆ แน่เฮ้ย เด้ โอ้
เอามาเลยทอง
หลายอีหลีเนาะ อันนี้เนาะ
นี่ได้ไหมหน่อยนะ เก็บใส่ในนี่
พุ่น
ว่าเราบ่เห็นอีกนี่
บ่ได้ เราบ่เห็นนะ <laughs> เออ เราบ่เห็น อยู่เทิงเนี่ย
นี่เด่น
นี่ มีแต่หน่อไหล แหนงมันเด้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  ทั้งเทิงนั่น หักเลย เฮ้ย อยู่เทิงอีกแหนงหนึ่งนั่น เออ นั่นละ นี่ป้า หาสองสามกอพอแกงเลย เออ นั่น หักครึ่งเลยหมอ นี่ นี่ เออ ป้า โพดโพเนาะละน้อย แน่นอนมันก็โตตาโตนะ
โอ้ยเนาะ
นางนี่คือหาบ่เป็นนี่แหละ
หาบ่เป็นก็อยากเข้าป่า
เออ บ่ซับแนวนั้นก็ซับนั่นมันแหละ เออ ซับ บ่ ซับบ่เป็นแล้ว ซับน้อยบ่เป็นแล้วตัวนี้ ในยอดมันเอ้ย ซับบ่เป็นแล้วตัวน่ะ บ่ได้ก็อย่ามันนะ
บ่ได้อะ
ป้ารถ ป้ารถให้มันออกอีก
อ๋อ เฮ้ย
ป้าหลายเลยเนาะ หน่อเด้ กอเดียวได้เป็น 10 เนาะ เออ เอาเลยละ หาออกไปเลย อ่ะ ได้เต็มกระตาเลย อ่ะ ไปออกเมือไปเฮา ออกทางนี้เลยเดี๋ยวเนาะ ทางออกบ่นี่ ขุดเอา ขุดเอาเลยทอง หน่อไม้แท้หน่อไม้ว่าเด้อพี่น้อง เอ้ย บางวานเขาขึ้นได้เคิ่งกระตา ล้นกระตา บ่แม่นเคิ่งกระตา เต็มเต็มกระตา ได้อยู่บ่ทอง เนาะ ขนาดเขาหาแล้วหาอีกเนาะ ผลมันดีมันออกหลายใด ฝนตกมันออกหน่อไหล พิลึกหลายเนาะ ນີ້ກໍນີ້ ນີ້ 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 ທອງມີບໍ່ນີ້? ນີ້ເດ້ ເອີ ເອີ ເດ້ ເອີ ຫັ້ນເດ້ ປ້າ ເອົາບ້ອງມານຳ ມາ ມານຳ. ໂອ້ ຫັກເອົາ ຫັກເອົາ. ໂອ້ ໜໍ່ໄລ່ອອກອີ່ຫຼີເນາະ. ສອງມື້ໜຶ່ງເຂົາມາຫາ ບາງໃດນີ້ໜຶ່ງອອກອີກແຫຼະ. ເດ້ ເດ້ ຂຸດຖິ້ມໃສ່ ເຫັນອີກແລ້ວນາງທອງວ່າ. ມ່ວນບໍ່ທອງ? ແນ່ ຫຼືເຂົາບໍ່ມາຫາເນາະ ພໍໄດ້ຍ້ອນ. ຫຼາຍໆ ໝົດ ໝົດນຳ. ເອີ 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 ນີ້ເດ້ ແໜງຈິ້ມໆເນາະ ຈິ້ມໆແບບນີ້ເນາະ. ເອີ ຍ່າງເກັບນັ້ນນີ້ ທ້ອງກໍນີ້ ນີ້ ຂ້ອຍເຫັນແໜງໜໍ່ມັນພຸ້ນ ຈິ້ມໆຢູ່ນະ. ຜະລຶກອີ່ຫຼີ ສຸດຍອດເລີຍ ມ່ວນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຟາດ ຫັກ ຫັກໂລດເຮີ້ຍ ຫັກບໍ່ນີ້. ປາດ ໂທ້ ເຕັມກະຕ່າເລີຍພີ່ນ້ອງເດີ ແປັບດຽວເຕັມກະຕ່າເລີຍ. ແລ້ວວັນນີ້ກໍທາງອອກເລີຍທາງນີ້. ແມ່ນບໍ່ແໜງມັນນະ ຂ້ອຍເຫັນນະ ໃນຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ນບໍ່ພອນ ຫຼືວ່າບໍ່ແມ່ນ? ຢ່າຖິ້ມມັນນະ. ປ້າ ສ່ຳເຮົາຊິແກງເນາະລະນ້ອຍ ສ່ຳຊິແກງບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ໃສ່ກະດູກໝູນຳ ນາງລະນ້ອຍຢາກກະດູກໝູເນາະ ກະດູກເຮົາໃນເຮືອນ ລ້າງ ລ້າງກະສັບໃສ່ເນາະ ຫຼາຍໆໂລດເນາະ. ເດ້
ເຮົາກະຕຽມອອກ ພໍ ເອີ ນ້ອຍແກງຫຼາຍ ເອີ ຊິບໍ່ແຊບ.
ເອົາແກງຫຼາຍໜຶ່ງປ້າ
ລົດເດ້ ປ້າ ພອນກໍໄດ້ອອກມາເລີຍນີ້. ເອົາແມ່ເຮີ້ຍ. ເມືອນີ້ເດ້ ອອກທາງອອກເມືອເຮົາ ເອົາພອນເນາະ. ໄປບັດນີ້ ພໍແລ້ວໄດ໋ ພໍແກງແລ້ວ ພໍໄດ໋
ພໍແກງແລ້ວໄປ.
ໄປ
ໄປໃສ່ ເຮົາອອກໄປທາງໃດອີກ?
ອອກໝົດທາງນີ້ ໄປ ພໍເມືອບັດນີ້. ອັນໂກຍຂີ້ຫຼໍກໍໃຫ້ອັນເຫັນຢູ່ ຂ້ອຍບໍ່ມີຄົນຂຸດ. ໄປບັດນີ້
ໄປທາງເກົ່າບໍ່?
ເອີ ບໍ່ ທາງນີ້ແຫຼະ ທາງເມືອແລ້ວບັດນີ້. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ອອກເມືອກັນ.
ເຮົາເອົາໝາກແຕງ ໝາກເຂືອ ໝາກພິກດິບມາໃຫ້ນ້ອງພອນແຫຼະ ໃຫ້ລາວ ຖ້າລາວພາຫາໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ມັນ ເຮົາກໍອອກເມືອກັນບາດນີ້. ເຫັດພຽງບໍ່ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນເຫັດຂາວບໍ່ພວກເຈົ້ານີ້? ປ້າ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ ພອນ ໄດ້ພໍແລ້ວບັດນີ້. ໂອ້ຍ ມ່ວນແຮງ ມັນກຳລັງເພີນເນາະ. ໄປ ເມືອບັດນີ້ເຮົາ. ຮະ? ເຂົາເອົານີ້ໄດ໋ ເອົາໜໍ່ໄມ້ນີ້ໄດ໋. ອໍ ສອງກະສອບພຸ້ນ. ເມືອກັນດອກພີ່ນ້ອງບັດນີ້. ຂຶ້ນໄປກິນອັນນະເດີພອນ ຂ້ອຍຊິກິນເດີ. ຮອດແລ້ວ ທອງ ມາເອົາແມ່ທອງ. ຮອດ ຮອດແມງຈີລໍແລ້ວເດ້ ປ້າ ຕື່ນໆໜຶ່ງເນາະ. ຊິແກງໃສ່ກະດູກໝູ ແລ້ວກະແຊບໆ ສູ່ກິນເດີ. ຂຶ້ນໄປກິນເດີພອນເດີ. ໄປ ໄປເອົາລົດນີ້. ຂ້ອຍຂະຫຍະຂຸດແມງຈີລໍອີກຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍ ພໍໄດ້ຕື່ມ 10 20 ໂຕ.
ພໍໄດ້ນະ
ເນາະ.
ພໍໄດ້ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້.
ເອີ ໃສ່ແກງ <laughs> ນັ່ງຢູ່ໃນຮົ່ມນີ້ກໍໄດ້ນັ້ນ. ເອີ ນັ່ງໃນຮົ່ມສ່ຽວນະທ້ອ ອັນນັ້ນລະນ້ອຍ ກູຊິໄປຂຸດສາມຄົນກູ ປະ ປະ ເຮົາໄປຂຸດຈີ ເຮົາໄປຂຸດສາມຄົນເຮົາເນາະ ພອນເນາະ. ຂຶ້ນເອົາຂະໜົມເດີພອນເດີ. ຂຶ້ນໄປເອົາຂະໜົມກໍໄດ້. ຮະ? ຊິໄປວຽກບໍ່? ເອີ ວຽກກໍແວະເອົາເຮີ້ຍ ຊິໃຫ້ດອກ. ນັ່ງໃນຫັ້ນແຫຼະ ຄັນຕົວເມື່ອຍກະ ເພິ່ນເມື່ອຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນນັ່ງຖ້າເພິ່ນບໍ່ໄຫວເດ້ເພິ່ນ. ປ້າໂຕ ລຸງຜົງລາວເຜົາຖ່ານເດີພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຂຶ້ນມາຮອດພີ້ແລ້ວ ເຮົາຊິ ອັນພໍແລ້ວ ເຮົາໄມ້ຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ ລຸງຜົງຄືບໍ່ຫາໄປຂາຍ? ເຮົາຫາແລ້ວ ຫາກະເຫຼືອຫຼາຍຢູ່. ເອີ ເຫຼືອຫຼາຍຢູ່ ຂ້ອຍເບິ່ງໝົດນະ. ໂອ້ ລາວຊິເຜົາຖ່ານລາວພີ່ນ້ອງ ລາວເຜົາຢູ່ນີ້ເນາະ.
ໄດ້ຫຼາຍບໍ່ໜໍ່ໄມ້?
ຫຼາຍໄດ໋ ຄາວດຽວໜຶ່ງເຄິ່ງກະຕ່າເລີຍ ເຕັມກະຕ່າເນາະ. ຫຼາຍອີ່ຫຼີ ຫັກກວກ ຫັກກວກ ແລ້ວກະແລ້ວລຸງພົງເອີຍ. ແປັບໆດຽວໜຶ່ງ ຫາບໍ່ໄດ້ຫາຍາກ ແປັບດຽວໜຶ່ງເນາະພອນເນາະ.
ຊິລໍມາໃຊ້ ຝົນຕົກເບິດຄືນ.
ໝົດຄືນກໍຂວາຍມັນບໍ່ຖົມບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ໂອ້ຍ ມັນ ເອີ ຄັກແລ້ວ.
ເອີ
ຂວາຍມັນຖົມແລ້ວກໍແລ້ວ.
ມັນບໍ່ຂວດບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ.
ເອີ
เฮ้ย ตาหลามาขุดมื้อฝนตกนั่นยังได้บักหลาย
เออ ลาวได้หลายนะ
ขุดอยู่ดงพุ้นน่ะ
เข้าดงเลยได้บ่
มันบ่ลึกเด้
อันนี้ก็บ่ได้เลิกนะ ขุดเด้อทองเด้อ หาขุดเบิ่ง เฮาก็สิหาขุดนี่ หาในหั่นเด้อเฮ้ย นางละน้อย
มาใช่น่ะ
ฮะ
มาใช่
FC เจ้าใด
โอ้
อ้าว เจ้าว่าโอ้ บ่ยังบ่เชื่ออยู่เนาะ ละน้อยเนาะ อันเด้ โอ้ ลาวฮู้หมดจุมเจ้านั่น ลาวมาแต่สุรินทร์เด้ ประเทศไทย เออ ลาวอยากมาเบิ่งเฮือนจุมเจ้า
โอ้
หาหน่อไม้
ก็ดีแหละ
<laughs> พาข่อยเลาะหาแน่ เลาะเล่นแน่ลาวว่า ไปว่าไปเข้าป่า มาเข้าเพิ่นว่าเมื่อยแหละ
โอ้ย ก็
บ่ไหวแหละ
เด้เฮิดกว่าก็ยูทูบไปเลย
ได้ยินบ่ละน้อย เฮือนลาวยูทูบลาวว่า
เออ เออ
ยูทูบเนาะ พ่อเฒ่าพงเนาะ บ่มีหยังดอกเนาะ อยู่ไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มาแต่สุรินทร์พุ้น
โอ้ย มาแต่สุรินทร์
เออ จังหวัดใด
จังหวัดสุรินทร์
อ๋อ ก็สุรินทร์เลย จังหวัดอยู่ จังหวัดใดเพิ่นว่า จังหวัดสุรินทร์
ถาม ถาม ถามละเอียด
เออ เจ้าก็ ถามคัก อันน่ะสุรินทร์อะไรเนาะ อำเภอใดก็
อำเภอสนม
เออ อำเภอสนม
ฮู้บ่พ่อเฒ่าพง เจ้าเคยไปบ่
ไปแล้วแถวน่ะ
เคยไปได้แล้ววะ
ไปอยู่ พอเฮ็ดเวียกอยู่ระยองพุ้น
บ่
ระยอง จันทบุรี กรุงเทพฯ แถวปทุม ปทุมนี่ แถวลาดพกลาดพร้าว
อะไรเคยติพ่อเฒ่าพงแก้วนะ
และน้องชายเขาก็ยังอยู่ระยอง
เออ คือบ่ไปทำงานอีกซะ
โอ้ย ก็ขี้คร้านนะ
มันทุกข์
โอ้ย
มันทุกข์บ่อยู่พุ้นนะ
บ่แม่นทุกข์ มันลิ้นหลายกว่า ว่าเพิ่นมันอดลิ้นบ่ได้
ลาวบ่ได้เฒ่าแฮงใดนี่ เห็นน้องผัวเขาอีกใด ลาว 50 บ่ ฮอดบ่ลุงพง 50 อายุเจ้า
เออ
ลาวๆ นี่แหละเนาะ
นี่นะ
ก็บ่เฒ่าปานใดผู้ชาย 50 เนาะ
โอ้ เฒ่าก็เฮ็ดเวียกบ่ได้แล้วนี่
เออ อันนี้